ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ມື້ນີ້ກໍເຂົ້າສູ່ທາງຊ່ອງນ້ອງເດຍສາວລາວຄືເກົ່າ.
ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ພໍ້ກັບນ້ອງຈິນຕະລາເນາະ.
ມື້ນີ້ນ້ອງຈິນມີຄຳຖາມຢາກຖາມ FC ຝັ່ງໄທເນາະ ກໍຄືເລື່ອງອີ່ຫຍັງນ້ອງຈິນ?
ເລື່ອງຄົນລາວໄປເປັນທະຫານໃນໄທໄດ້ບໍ່ເນາະ?
ບໍ່ແມ່ນ ກໍຄືນ້ອງຈິນບອກວ່າ ຖ້າເຮົາຮຽນຈົບ ມ.7 ຢູ່ຝັ່ງລາວ ໄປຕໍ່ຢູ່ຝັ່ງໄທ ສາມາດເປັນທະຫານຢູ່ຝັ່ງໄທໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ບໍ່? ກໍຄືຄວາມ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກໍຕອບມາໄດ້ເດີ.
ກໍຄືນ້ອງຈິນຢ້ານບໍ່ໄດ້ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້
ເພາະວ່າເຮົາເປັນຄົນລາວເນາະ ເຮົາເປັນຄົນຕ່າງລາວ.
ແມ່ນ ຖ້າຄວາມຄິດກໍຄື ຖ້າເກີດວ່າເຮົາຈົບ ມ.7 ຢາກໄປຕໍ່ຢູ່ຝັ່ງໄທ ສາມາດເປັນທະຫານ ຫຼືວ່າເປັນຄູ ເປັນແພດ ຢູ່ຝັ່ງໄທໄດ້ບໍ່ເນາະນ້ອງຈິນ?
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ກະທີ່ນ້ອງເດຍຖາມກໍຄື ເພາະວ່າເຫັນຄົນລາວໄປຮຽນຢູ່ຝັ່ງໄທໄດ້ ແລ້ວຖ້າຮຽນຢູ່ຝັ່ງໄທ ຈົບຢູ່ຝັ່ງໄທ ສາມາດເຮັດງານຢູ່ໄທໄດ້ບໍ່? ແຕ່ຂໍ້ດີຂອງຄົນໄທກໍຢູ່ຝັ່ງໄທກໍຄື ຖ້າສົມມຸດວ່າເຮົາເສັງເຂົ້າແພດ ຫຼືວ່າຕຳຫຼວດໄດ້ ກໍຄືຈະສາມາດໄດ້ເງິນເດືອນເລີຍເນາະນ້ອງຈິນ.
ນ້ອງຈິນກະບໍ່ຮູ້ເນາະ.
ອັນນີ້ນ້ອງຈິນຢາກຖາມ FC ວ່າໄດ້ບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ມື້ນີ້ນ້ອງເດຍຈະພານ້ອງຈິນໄປເບິ່ງຄລິບຄລິບໜຶ່ງເນາະ ທີ່ຄົນລາວ
ອ້າວ ຄືອະໄລ?
ໃຊ່
ເດ້ ຄືບໍ່ມີຄົນ.
ຄົນລາວໄປເປັນທະຫານ ໄປຮຽນຢູ່ຝັ່ງໄທ ໄດ້ເປັນທະຫານໄທແທ້ບໍ່ເນາະ? ມາຄລິບນີ້ ແລ້ວກະມື້ນີ້ມີຄຳຕອບເນາະ. ກ່ອນອື່ນນ້ອງເດຍກໍຕ້ອງກາບຂໍອະນຸຍາດທາງເຈົ້າຂອງຊ່ອງເດີ ທີ່ຈະນຳຄລິບນີ້ມາຣີແອັກຊັນຕໍ່ເນາະ ກໍຄືຊື່ຊ່ອງບໍ່ຮູ້ເນາະ ດຽວນ້ອງເດຍຈະປັກໝຸດໃຫ້ທີ່ໃຕ້ຄອມເມັນເດີ. ໄປຕອນນີ້
ເພາະວ່າເປັນຕົວພາສາອັງກິດເນາະ.
ແມ່ນ ໄປຕອນນີ້ໄປຮັບຊົມຄລິບກັນເລີຍ.
ดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวลาว ดราม่างงมาก คนลาวสมัครเป็นทหารเกณฑ์ไทยได้อย่างไร เรื่องราวของไตรจักร หนุ่มลูกครึ่งไทยลาวที่สมัครเข้ารับราชการทหารกองประจำการ หรือทหารเกณฑ์แบบสมัครใจ โดยไตรจักรมีพ่อเป็นคนไทย แม่เป็นคนลาว และเกิดในประเทศไทย จึงได้รับสัญชาติไทยโดยกำเนิด สำหรับไตรจักรเติบโตเรียนหนังสือและใช้ชีวิตอยู่ทั้งสองประเทศ แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ประเทศลาวมากกว่า ซึ่งการสมัครเข้ารับราชการทหารกองประจำการของไตรจักรได้รับการแนะนำจากลุงพี่ชายของพ่อ ถ้าอยากมีอนาคตก็ต้องสมัครรับราชการทหารกองประจำการ ทั้งเงินเดือน สวัสดิการ และต่อยอดสู่อาชีพข้าราชการทหารได้ เมื่อเรื่องราวของไตรจักรถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล ก็มีชาวลาวได้แสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลาย ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นด้านบวก แต่ก็มีด้านลบบ้างเล็กน้อย เช่น ดีแล้ว เงินเดือนและสวัสดิการทหารเกณฑ์ไทยเยอะกว่าทหารระดับนายพลที่ลาวซะอีก อยากเป็นทหารเกณฑ์ไทยบ้าง เพราะอยากมีอนาคต จะทำอย่างไร ในแฟนเพจเฟซบุ๊กครูฝึกทหารใหม่ ก็มีชาวลาวได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวลาวท่านแรกครับ ดีมากเป็นทหารเกณฑ์ไทยได้เงินเดือนและสวัสดิการมากกว่าทหารเกณฑ์ลาวหลายเท่า อยากเป็นทหารเกณฑ์ไทยเหมือนกันแต่ไม่มีสัญชาติไทยจะทำยังไงถึงจะได้เป็น ใครพอจะมีช่องทางไหม ท่านต่อไปครับ มีลูกครึ่งไทยเขมรไทยพม่าที่ได้เป็นทหารเกณฑ์ไทยแต่คนไทยไม่ให้ความสำคัญเท่าคนนี้ คงเป็นเพราะคนลาวกับคนไทยอีสานมีเชื้อสายหรือบรรพบุรุษร่วมกัน ฝากดูแลน้องด้วยนะจากปากเซจำปาสัก ท่านต่อไปครับ ยินดีด้วยที่ได้เป็นทหารเกณฑ์ไทยมีเงินเดือนและสวัสดิการดีกว่าทหารเกณฑ์ลาว อนาคตถ้าได้เลื่อนขั้นเป็นเจ้าคนนายคนอย่าลืมประเทศลาวนะ อย่างน้อยก็เป็นแผ่นดินที่เคยใช้ชีวิตจนเติบใหญ่ ท่านต่อไปครับ ทหารเกณฑ์ลาวได้เงินเดือน 1,800 บาท ไม่ทราบว่าทหารเกณฑ์ไทยได้เงินเดือนเท่าไหร่ ข่าวว่าได้เยอะกว่าทหารเกณฑ์ลาวมาก เรื่องนี้เป็นข้อมูลจริงไหมใครรู้ช่วยตอบทีอยากให้หลานลูกครึ่งไทยลาวไปสมัครบ้าง จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า เท่าที่ทราบข้อมูลมาทหารเกณฑ์ไทยได้เงินเดือน 10,000 บาทไม่รวมสวัสดิการ อย่าว่าได้เยอะกว่าทหารเกณฑ์ลาวเลยมันได้เยอะกว่าทหารระดับนายพลลาวซะอีก ทหารเกณฑ์ไทยกินฟรีอยู่ฟรีเงินเดือนเหลือเต็มๆท่านต่อไปครับ หลานชายฉันเป็นลูกครึ่งไทยลาวซึ่งก็ได้สัญชาติไทยตามพ่อเหมือนกัน ตอนนี้เขาอายุ 16 ปีเรียนหนังสืออยู่ที่ประเทศลาว เหลืออีก 4 ปีก็ต้องข้ามมาฝั่งไทยเพื่อเกณฑ์ทหารแต่อยากให้เขาสมัครมากกว่า ท่านต่อไปครับ ชื่นชมลูกครึ่งไทยลาวที่สมัครเป็นทหารเกณฑ์ไทย แต่เสียใจที่คนลาวแท้ๆไปเป็นทหารลาวคอยรับใช้พวกคอมมิวนิสต์ ยินดีกับน้องที่เลือกทางเดินชีวิตได้ดีมาก ขยันและตั้งใจเรียนเพื่ออนาคตตัวเองนะ ท่านต่อไปครับ รู้ไหมผู้บัญชาการทหารบกลาวได้เงินเดือนแค่ 3 ล้านกีบหรือประมาณ 5,188 บาท ต้องทำงาน 2 เดือนถึงจะได้เท่ากับทหารเกณฑ์ไทย ดีใจที่น้องเลือกสิ่งที่ดีและถูกต้องให้กับชีวิต อย่าไปสนใจพวกปากลาวแดง ท่านต่อไปครับ เป็นทหารไทยมันเท่นะไม่เหมือนทหารลาวรองเท้าจะใส่ก็แทบจะไม่มี ชุดทหารก็แสนจะธรรมดาแถมเงินเดือนแค่ 1,800 บาทหักแล้วเหลือ 1,000 บาท ส่วนปืนประจำกายก็ไม่มีเพราะเอาไปให้ทหารเวียดนามถือ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า กระทรวงกลาโหมลาวมีงบประมาณแค่นี้รองเท้ากับชุดถ้าอยากได้ก็ซื้อเพิ่ม ส่วนปืนประจำกายที่ไม่มีให้ทหารลาวถือเพราะกลัวจะเหนื่อย เลยเอาไปให้ทหารเวียดนามถือแทนแต่ยามรบให้ทหารลาววิ่งออกหน้า ท่านต่อไปครับ หลานเป็นลูกครึ่งไทยลาวเหมือนกันแต่พ่อเป็นลาวแม่เป็นไทย ไม่รู้ว่าต้องไปเกณฑ์ทหารที่ประเทศไทยหรือเปล่า อยากให้เขาเป็นทหารไทยเผื่อจะได้มีอนาคตที่ดีได้ทั้งเงินเดือนและอาชีพติดตัว
ແມ່ນເນາະ
ท่านต่อไปครับ มีญาติเป็นลูกครึ่งไทยลาวตอนนี้เป็นทหารยศนายสิบ ก็เริ่มต้นจากการสมัครเป็นทหารเกณฑ์เหมือนน้องนี่แหละ อวยพรให้น้องไปถึงฝั่งฝันได้เป็นนายสิบเหมือนกันอย่าไปสนใจพวกปากลาวแดง ท่านต่อไปครับ พี่ก็เป็นลูกครึ่งไทยลาวจับได้ใบแดงเป็นทหารอยู่2 ปีตอนนี้ปลดประจำการใช้ชีวิตที่ฝั่งไทย สมัยนั้นถ้าทหารเกณฑ์มีทางเลือกมากกว่านี้พี่คงได้เป็นจ่าไปแล้ว แต่ปัจจุบันทหารเกณฑ์ไปได้ทั้งทหารและตำรวจ ท่านต่อไปครับ ไม่ว่าจะเป็นคนชาติไหนก็ขอให้น้องจงภูมิใจที่ได้เป็นรั้วของชาติ
ແມ່ນເນາະ
ถึงแม้น้องจะมีเลือดลาวครึ่งหนึ่งแต่ก็ถือว่าน้องเป็นคนลาวเหมือนกัน ฝากดูแลลูกหลานด้วยอย่าให้มีข่าวรุ่นพี่ทำร้ายรุ่นน้องนะเป็นห่วง จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า เรื่องรุ่นพี่รุ่นน้องไม่ว่าสังคมไหนมันก็ต้องมีเรื่องแบบนี้เพียงแค่มันจะเป็นข่าวหรือไม่ก็เท่านั้นเอง สังคมทหารในลาวก็มีเรื่องแบบนี้แค่มันไม่เป็นข่าว เพราะไทยกับลาวเสรีภาพด้านข่าวสารมันต่างกัน ท่านต่อไปครับ ความจริงได้สัญชาติไทยก็สามารถทำงานในประเทศไทยได้สบายแล้ว แต่โชคดีที่ญาติฝั่งพ่อแนะนำแนวทางให้สมัครเป็นทหารเกณฑ์ไทย ได้ทั้งเงินเดือนและสวัสดิการแถมมีสิทธิสอบเลื่อนขั้นอีกด้วย
ນ້ອງຈິນຢາກໄປແລ້ວແນວນີ້ເນາະ.
ท่านต่อไปครับ อนาคตอาชีพทหารเกณฑ์ไทยจะเป็นอาชีพยอดฮิตของเด็กหนุ่มลาวที่เป็นลูกครึ่งไทยลาวสัญชาติไทยแน่นอน เงินเดือน 10,000 บาทพร้อมสวัสดิการกินอยู่รักษาฟรี แถมยังมีโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานอีกด้วย ท่านต่อไปครับ ถ้าฉันเป็นลูกครึ่งไทยลาวได้สัญชาติไทยก็จะสมัครเป็นทหารเกณฑ์ไทยเหมือนกัน เพราะคิดว่ารายได้น่าจะดีกว่าการขายแรงงาน ยินดีกับน้องด้วยที่ได้เป็นอย่างที่ตั้งใจขอให้เดินตามความฝันให้สำเร็จนะ ท่านต่อไปครับ ไม่รู้จะโพสต์ให้มันได้ประโยชน์อะไรหรือแค่ต้องการจะอวดได้เป็นทหารเกณฑ์ไทย ทหารเกณฑ์ลาวก็มีเกียรติศักดิ์ศรีเหมือนกันทำไมไม่มาสมัคร ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ประเทศลาวก็ต้องรับใช้ประเทศลาวมันถึงจะถูกต้อง จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ก็คงมีแต่พวกคอมมิวนิสต์ลาวแดงขายชาติเท่านั้นแหละที่อยากเป็นทหารลาวรับใช้เจ๊กกับแกว อิจฉาน้องเขาใช่ไหมที่ได้เงินเดือนและสวัสดิการดีกว่า
ແມ່ນເນາະ.
มาดูที่สหรัฐอเมริกามีคนเชื้อสายลาวที่ได้เป็นทั้งตำรวจและทหาร
ໂອ ້
ท่านต่อไปครับ เป็นทหารเกณฑ์ไทยได้อะไรมากกว่าการเป็นทหารเกณฑ์ลาวแน่นอน เงินเดือนและสวัสดิการต่างกันราวฟ้ากับเหว ถ้าสละสัญชาติลาวและขอสัญชาติไทยได้คงทำไปนานแล้วอยู่ไปก็ไม่มีอนาคต ท่านต่อไปครับ ฝากดูแลลูกหลานด้วยนะครูฝึกช่วยผลักดันเขาไปถึงฝั่งฝันตามที่เขาตั้งใจด้วย เชื่อว่ายังมีลูกครึ่งไทยลาวที่กำลังจะเติบโตถึงวัยเกณฑ์ทหารอีกหลายคน ที่ต้องการจะเดินตามหาอนาคตตามทางนี้เหมือนกัน ท่านต่อไปครับ บอกตามตรงทหารเกณฑ์ไทยดู smart มากกว่าทหารเกณฑ์ลาว ไม่ได้มีเจตนาด้อยค่าทหารเกณฑ์ลาวนะแค่พูดตามความจริง ทั้งชุดและลักษณะท่าทางเงินเดือนและสวัสดิการก็ดีกว่าทุกอย่าง ท่านต่อไปครับ นี่คือช่องทางมองหาอนาคตสำหรับลูกครึ่งไทยลาวที่มีสัญชาติไทยโดยกำเนิด สมัครเป็นทหารเกณฑ์ไทยได้ทั้งเงินเดือนและสวัสดิการ แถมยังมีโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานหลานฉันก็จะให้สมัครอย่างนี้ ทัศนคติของชาวลาวท่านสุดท้ายครับ รัฐบาลและกระทรวงกลาโหมลาวต้องปรับเงินเดือนและสวัสดิการให้มันดีขึ้นกว่านี้ ทหารเกณฑ์ไทยเงินเดือน 10,000 บาท ส่วนทหารเกณฑ์ลาว 1,000 บาทต่างกัน 10 เท่า แล้วมันจะมีกำลังใจรับใช้ชาติไหม นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวลาว ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ
ป๊าดพ่อแม่พี่น้องน้องจินได้ยินแบบนี้น้องจินอยากไปเป็นทหารฝั่งไทยเด้น้องจินต้องทำยังไงเนาะถึงสิได้เป็นทหารอยู่ฝั่งไทยไหลเนาะ
อยากเป็นดวงของศาสตร์ให้พ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยว่าน้องจิน
แม่น แม่นเนาะ
ป้าดหลังจากที่ได้เห็นแบบนี้แล้วน้องจินได้เห็นครั้งแรกก็ปลื้มเด้อแม่นบ่น้องจิน
แม่น
น้องจินมีความฝันเกิดมาอยากเป็นแพทย์ถ้าบ่ได้เป็นแพทย์ก็ทหารแม่นบ่
แม่นนะ
อันนี้ก็คือความฝันของน้องจินแต่ว่า
ถ้าบ่ทหารก็ตำรวจเนาะเพราะว่าถ้าว่าน้องจินคันว่า ได้เป็นตำรวจก็สิบ่กักประชาชนคือตำรวจกักน้องจินเนาะ
บางคนก็บอกว่า ฝันได้แต่ว่าค่าใช้จ่ายน่ะแพงอันนี้น้องเดียเข้าใจเนาะที่ความฝันของคนเฮาหั้นน่ะมีความฝันทุกๆคนได้พ่อแม่พี่น้องที่น้องๆฝันหาน้องเดียก็เข้าใจแต่ว่าเรื่องจริงมันก็เป็นไปบ่ได้ดอกแต่ว่าอันนี้ก็คือความฝันของน้องซื่อๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่น แม่นเนาะ
คลิปนี้น้องเดียกับน้องจินก็สิได้ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เห็นแบบนี้แล้วรู้สึกจั่งใดปลื้มแทน
ปลื้มแทน
อ้ายที่เลาได้ไปเป็น
แม่นที่เราได้ไปเป็นทหารเนาะ
อยู่ฝั่งไทยดีใจนำเลาเนาะเงินเดือนก็แพงกว่าค่าสวัสดิการก็หลายดีแล้วก็ข้าวก็กินฟรีทุกอย่างฟรีเบิดอันนี้ก็ดีใจนำเด้อถ้าเรื่องไรก็อยากให้น้องจินไปเป็นทหารอยู่ฝั่งไทยอยู่แต่ว่าเงินบ่ถึงเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปวิดีโอนี้น้องเดียกับน้องจินก็สิได้ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เนาะถึงน้องจินสิบ่ดังก็ฝาก
แม่น แม่น
FC เป็นกำลังใจให้น้องจินเด้อพ้อกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องก็สวัสดีบ๊าย
กราบสวัสดีบ๊ายบาย